เขาตีกี่โมงถึงกี่โมง
ทุ่มหนึ่งถึงจนกว่าจะเลิก เหมือนกันเหมือนกันที่นี่
เพราะวันหนูจะเลิกงานกันก็สองทุ่มละ
ไปเลยพี่ก็จะสามทุ่มกว่าจะถึงเหมือนกัน
เออใช่พี่ก็ถึงดึก
สามทุ่มนี่เขาไม่หนีกันนะเขาต้องมา
แปลว่าก็คือเลิกงานพอๆกันกับพวกเราอะ
พอกันใช่
เวลาชุลมุนเลย
ที่ ที่เขาที่เขามาก่อนก็อาจจะอยู่แถวๆนั้นละแวกนั้นเขาก็มาตีก่อน
อ่า
คอร์ดที่พี่แข่งชนะไปได้ที่สามที่บึงนี่แหละ เนี่ยคอร์ดนี้แหละอยู่ลีนี่แหละ
อ๋อ
ที่มาแข่ง
เอ้า พี่แข่งคู่กันเหรอ นานยัง
ที่นานแล้ว ที่บอกว่าที่สามในตำนานไง ที่คุยแกล้งพูดกันอ่ะ
อ๋อนมนาน
อ่าตอนในตำนานคือตำนานนี่คือแปลว่า ชนะแล้วเลิกเลยไงไม่มีคู่แข่งละกูเลิกเลยกูเลิกแข่งแล้วไงก็ตำนานเลย
อ๋อ
ไม่แพ้แน่ๆแล้วก็เลิกแล้วเลิกแข่งแล้ว
หลังจากนั้นก็คือเลิกแข่งเลยเหรอพี่
เลิกแข่งเลยใช่
แล้วก็คือจะกลับมาแข่งอีกอีกรอบแล้วปะเนี่ย
สูงมาชวนแข่งรอบคู่กับบีนี่ไง
อ่า วันที่เท่าไหร่นะคะ
เดือนมีนาแต่ยังไม่ระบุวัน
โอ้เดือนนี้นะแถวไหนนะพี่
ก็อยู่ลีนั่นแหละฮะ
อ๋อ
ที่อยู่ลีนั่นแหละ บอสทำบอสก็ถึงทำ
อืม
เดี๋ยวมันจะทำ
วันเกิดใครวะเนี่ย
ใครวะ ใครอ่ะ
วันเกิดใครวะเนี่ย มันเกิดบ่อยจังเลยจนไม่รู้แล้วมันเกิดใครบ้างวะเนี่ย
ฉันแพ้พี่เอขนาดพี่เอตีมือซ้ายให้
เอไหน
เอาก็พี่ก็ตีมือซ้ายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> งงเลย
อ๋อผมมันมีสามเอผมไม่รู้นึกว่าเอไหน
ก็หลายเอแล้วเกิน
เมื่อกี้นี่ก็แข่งอยู่
อ๋อ ก็มีเอเดียวที่ตีมือซ้ายก็พี่ไงใช่ปะ
ใช่ แต่ดีเล่นดีขึ้นเยอะ
เหรอคะ
ดีขึ้นเยอะนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นมากกว่า
แต่ก่อนจะแบบว่าเข้า
หล่นๆเวลาเวลาไม่
เร็วใช่
เสียง่าย ต้องไม่เสียง่าย
<laughs> ชมผมเสียครับ
เดี๋ยวพี่บอยตามตก เฮ้ย
<laughs> โอ้โห ไม่นะ
ชอบมากเลยมือมือตบเนี่ย
โอ้โห
เพราะพี่เก็บเก็บหน้ามันเลย
อ่า นี่ก็รอหน้าเลย
ชอบเล่นหน้าอยู่แล้ว
พี่ชอบเล่นหน้าเหรอคะ
<laughs>
เดี๋ยวกลับไปป่วยกว่าเดิมเลยพี่
นี่เหรอเป็นไรอ่ะ
หมายถึงพี่อ่ะ
เนี่ยมันเล่นคือจะให้มันหายนะไม่ใช่อะไรนะเนี่ย
อ๋อให้ร่างกายมันไม่นี่ใช่ไหมคะ
เออ พูดว่าเอไหนเอไหนนึกว่าเอนู้น ผมเหรอเนี่ย
เขาก็ตีข้างขวากันหมดพี่
เอเดียวที่ตีซ้ายเนาะ
เฮ้ยเหนื่อยจัง
แต่พี่ตบหนักเลยนะ
ใช่ไหมพี่
ตบหนัก
แต่ว่าผม เปิด
ลูกลูกแต่ลูก
ลูกแรก
ลูก ขึ้นคอร์ด ต้องต้องจับจังหวะขึ้นคอร์ดหน่อยขึ้นคอร์ดพี่ตบอย่างเงี้ยทุกทีเลย ถ้าขึ้นคอร์ดสวยๆย้อยๆเนี่ย แต่แต่หลังคอร์ดหลังเส้นเนี่ยโหตบสวยมาก ลงสวย
จริงจังเวอร์ ไม่รู้พนันอะไรกัน
เหมือนไม่ได้เจอกันนาน
เออเนาะ พอเราตีแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วมันแบบไม่เนี่ยเนาะเต็มที่อ่ะเหมือนไม่ได้เจอกันแบบ
แล้วเจอมือมันมันเสมอกันมือมันไม่ห่างกันเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> เฮ้ยท่าไหนอะ ท่าไหน
ก็ยังว่าโอ้โหเหนื่อยแย่แล้วน่ะ
ท่านี้เท่ว่ะท่าควัน
<laughs> ลุ้นน่าดูเลยว่ะคนดู เออ
ที่เล่นที่ยูริอ่ะ มือหนักเยอะนะแต่มันไม่เหนื่อยเท่าแบบนี้ มันเพราะนี่มันเสมอมือมัน
อ๋อโอ้โหถ้ามือหนักเลยมันเล่นกับเขาไม่ค่อยได้อะดิพี่แป๊บแป๊บมันก็ร่วง
ใช่มัน
แต่อันนี้มันพอเท่าๆกันแล้วมันก็เลยแบบ
มันมันมันสนุก
มันยาว
แล้วไม่เล่นเหรอวันเนี้ย
เนี่ยเครียด ตอนแรกหนูจะกลับห้องแต่ว่าพี่เขาอยากให้มาด้วยหนูก็เลยเออ มารอกันได้วะ เหลือสองคอร์ดนะพี่ อ้าว อืม <laughs> จริงจังเวอร์ อืม พี่ตีไปกี่เกมแล้วคะ
สาม
ฮะสามแล้วเหรอแป๊บเดียวสามละ
กับบีสอง กับใครอีกคนหนึ่ง
เอาแปลว่าก่อนหน้าที่พวกหนูจะมาพี่ตีไปแล้วหนึ่งปะ
เปล่ายังไม่ตีเลย
หรือเปล่า เอาเหรอ อืมเหมือนเห็นพี่ตีกับบี อีกเกมหนึ่งพี่ตีกับใคร
เอ๊ะสองเกมเหรอ สองเกมเหรอ
อ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่หนูไม่รู้อีกเกมหนึ่งพี่ตีกับใคร ก็เห็นพี่ตีแต่กับบี
โอ้โหลูกนี้สวย
อือหือ สียาก อืม อืม แพ้สู้เลย <laughs> โดนหลุมแล้ว อะไรแล้วนะ
โอ
อืม้
ย
เนียนกริบ
อ่า
เต็มไม้เต็มมือ
เล่นยาก
อืม อืม โอ๊ยออกไปแล้ว
เอาออกก็แบบออกรับอีก อ่า
ตะกี้ออกไงเยี่ยมคายแล้ว
ยอม อยากซื้อรองเท้าใหม่อยากได้รองเท้าใหม่คู่หนึ่ง
อันนี้ใช้มากี่ปีแล้วคะพี่
โอ้โหเกินสาม
โอ้
เกินสามปี
นั่นก็รองเท้าใหม่ยังใส่ไม่ถึงห้ารอบเลยพี่นั่นนะ
เออเห็นดีอยู่รองเท้าใหม่
เขาบอกว่าไม่ค่อยถนัดเพราะว่ามันเหมือนส้นมันสูงขึ้นเพื่อรับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าแบบใส่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ของอะไรอ่ะเอซิดอ่ะ
เอ่อวิกเตอร์ค่ะ
นี่พี่กับวิกเตอร์
อืม
รุ่นเก่าอ่ะ
แล้วพื้นมันยังดีอยู่ไหมคะพี่
นานมาก ดี
เออ
ไม่ขาดไม่เปิดไม่แหวกไม่แบกอะไรเลย
โอ้ อันนั้นน่ะมันขาดข้างๆแล้วก็เลยซื้อใหม่ ชนะเปล่า ชนะเปล่า
โอ้ยวายขนาดนี้จะแพ้ดิ
แพ้เหรอ เอ้า เห็นหลายแต้มเหมือนจะ
เสียเองเยอะ
เออเห็นหลายแต้มเหมือนจะไอ้นี่เลย อะไรวะ
เสมออะสรุปเสมอ
แพ้ดิพี่เกมแรกไง
อันนี้เกมแรกใช่ปะ
อ๋อนี่